ถ้าเราเป็นคนขี้โมโหเรื่องเล็กๆมันก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะอารมณ์มันโมโหคนที่เมตตาใจเย็นเรื่องใหญ่มันก็กลายเป็นเรื่องเล็กเพราะใจเขาสงบเขาไม่ทำให้เรื่องราวมันใหญ่โตขึ้นต้องฝึกเป็นคนใจเย็นมีเมตตาการงานก็จะดีก็เหมือนจิตใจที่ดีมันเป็นเป็นบุญกุศลบุญก็คือความสำเร็จใจร้อนมีความโกรธก็คือบาปบาปมันก็คือความทุกข์และอุปสรรคในชีวิตต้องเปลี่ยนเปลี่ยนนิสัยเราเปลี่ยนจิตใจเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนแววตาเปลี่ยนการกระทำของเราการแก้กรรมก็คือการแก้พฤติกรรมเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่แต่ทุกอย่างก็จะดีงามหนึ่งในนั้นคือความกตัญญูความกตัญญูจะทำให้การงานสำเร็จชีวิตเจริญรุ่งเรืองการอารมณ์ร้อนมันทำให้คำพูดมันเชือดเฉือนใจใครแม้กระทั่งบุพการีคุณพ่อคุณแม่ก็เจ็บช้ำน้ำใจเพราะโทสะนั่นนะเพียงรู้จักขอโทษเพียงรู้จักเปลี่ยนนิสัยตัวเองทุกอย่างก็ดี